สามีเจบ่นอยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆ เจก็จัดให้ไปเลยสิคะกับเมนูยำขนมจีนปลาทูใส่กุ้งและหมูยอไปด้วยแบบจุกๆ รสชาติเผ็ดแซ่บนัวกำลังดี ตามเจมาจดสูตรกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำผักชีและผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วมาหั่นซอยให้ขนาดเท่าๆกัน นำถั่วฝักยาวมาหั่นรวมกันให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ เอามะนาวมาหั่นแบ่งให้เป็นซีกๆเตรียมไว้ค่ะ ถ้าใช้มะนาวสดจะได้ยำที่เปรี้ยวหอมกว่าน้ำมะนาวสำเร็จรูปนะคะ นำพริกจินดาแดงมาซอยกองรวมกันให้ได้ชิ้นเล็กๆ ใครชอบเผ็ดๆแซ่บๆก็เตรียมพริกไว้เยอะๆได้เลยค่ะ เอาหอมแดงมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกันค่ะ หั่นครึ่งหมูยอแล้วนำมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ขนาดกำลังพอดีคำ หรือใครจะอยากใช้ไก่ยอก็นำมาแทนกันได้นะคะ ต่อมานำกุ้งที่ล้างสะอาดแล้วมาเด็ดหัวออกค่ะ แกะส่วนเปลือกกุ้งออก เว้นหางกุ้งเอาไว้ ใช้มีดผ่ากลางหลังกุ้งและนำเส้นกลางหลังกุ้งออกค่ะ ถ้าปล่อยไว้หากกัดเข้าไปอาจจะรู้สึกขมและทำให้เสียรสชาติอาหารได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำหมูยอที่เตรียมไว้ลงไปลวกในน้ำร้อนได้เลยค่ะ ลวกไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้หายร้อนนะ จากนั้นก็นำกุ้งที่เตรียมไว้นำมาลวกในน้ำร้อนต่อได้เลย กุ้งเปลี่ยนสีก็ยกขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นทันที ต่อมาตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็นำปลาทูที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ พลิกกลับด้านปลาทูให้สุกทั่วทั้งสองด้าน ทอดจนปลาทูมีสีเหลืองสุกได้ที่ก็ยกกระทะ เมื่อปลาทูหายร้อนแล้วก็นำมาแกะเนื้อกันค่ะ เคาะส่วนคีบหลังและท้องปลา เทคนิคนี้จะช่วยให้แกะเนื้อปลาออกจากก้างได้ง่ายขึ้น อย่าลืมเอาก้างออกให้หมดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเผลอทานเข้าไปแล้วติดคอเอาได้นะ แกะเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เรามาเริ่มยำกันเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวและความหอม ใครชอบแบบเปรี้ยวๆก็บีบไปเยอะๆเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน จากนั้นก็ค่อยๆแบ่งเส้นขนมจีนลงไปคลุกเคล้ากับน้ำยำก่อนพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงหอมแดงและถั่วฝักยาวซอยลงไปค่ะ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่ว ตามด้วยกุ้งสุก หมูยอ และเนื้อปลาทูแกะที่เตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันตบท้ายด้วยผักชีและผักชีฝรั่งซอย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู ยำขนมจีนปลาทู กุ้งเด้งหอมปลาทู สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ